ขณะที่จังหวัดยะลานะคะได้มีการจัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่แก่ข้าราชการในจังหวัดค่ะ นายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่นายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและนายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาโดยมีนายเกียรติศักดิ์มณีรัตน์หัวหน้าสำนักงาน จังหวัดยะลาส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีณบริเวณหน้าห้องประชุมศรียะลาศาลากลางจังหวัดยะลาทางนี้จังหวัดยะลาค่ะได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยว่าสำนักพระราชวังได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ให้แก่กระทรวงมหาดไทยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนโดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานเพื่อให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการมอบปฏิทินหลวงให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวนหนึ่งเล่มและให้ข้าราชการในจังหวัดจำนวนสองเล่มเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นสมุดปกสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีตาพระปรมาภิไธยวปรพร้อมข้อความว่าปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ด้านในมีรายละเอียดวันสำคัญต่างๆรวมถึงวันหยุดประจำปีและการประดับธงชาติในวันสำคัญต่างๆ